ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรนรินทร์ ชาแนลนะครับ วันนี้จะนำท่านผู้ชมนะครับ มาดูเกี่ยวกับการตัดผมรองทรงสูงนะครับ หลักการตัดผมรองทรงสูงนั้นก็คือใช้ เบอร์ 0.5 นะครับ ในการรองขึ้นไปนะครับรองขึ้นไป ในการรองคาดด้านข้างนั่นเองนะครับ เบอร์ 0.5 นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ ลอง ด้านขวานะครับ ด้านหลังแล้วก็ด้านซ้ายนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็จะ มาเก็บรายละเอียดนะครับ มาเก็บรายละเอียดอีกที่หนึ่งนะครับ การเก็บรายละเอียดนั้นก็คือ ใช้ หวีใหญ่นะครับในการเก็บนะครับ ในการเก็บรายละเอียดนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเก็บด้วย กรรไกรตัดอีกที่หนึ่งนะครับ ตัด ด้านบนนะครับ เพื่อที่จะให้กลมกลืนกันขาวนวลและก็กลมกลืนนั่นเองนะครับ การตัดผม นะครับ หลังจากเก็บ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะ เก็บด้วยหวีนะครับ หวีใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ การเก็บหวีใหญ่นั้นก็คือ เก็บเพื่อที่ให้กลมกลืนกันนั่นเองนะครับ ตอนนี้ช่างของเราก็กำลังตัดอยู่นะครับกำลังตัดเพื่อที่จะให้กลมกลืนกัน ส่วนการเก็บขั้นบนนะครับ ลงมานะครับ หลังจากเก็บข้างบนแล้วนะครับ เราก็มาดูว่าตรงไหนที่มันยังไม่เสมอกันนะก็จะมาเก็บนะครับให้เสมอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ การเก็บ เดี๋ยวให้กลมกลืนกันนั่นเองนะครับกลมกลืนกันนั่นเอง นะครับ หลังจากที่ข้างบนมันกลมกลืนกันแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาใช้ ปัตเตอร์เลียนนะครับ ในการกันขอบนะครับกันขอบอีกทีหนึ่ง นะครับปัตเตอร์เลียน กันขอบ นะครับ กันขอบนี่เพื่อที่จะให้กลมกลืนนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะให้ เป็นผมปุยแล้วก็ ที่จะให้ ทรงผมออกมาโดยดีนั่นเองนะครับ นั่นคือปัตเตอร์เลียนในการกันขอบนะครับ ก็จะออกมาดูดีแล้วก็หล่อนะครับ ชื่อน้องอะไรนะครับ
ไอครับ
น้องอะไรนะ
ไอครับ
น้องไอนะครับ ขยันมากครับน้องไอนะขยัน เป็นคนที่มีทักษะและก็ความสามารถดีนะ เนื่องจากว่านะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ ชอบขยันศึกษาหาความรู้ประจำ อยู่เสมอนะครับ นี่เขาเรียกว่าพิมพ์ดีนะครับพิมพ์ดีก็ อนาคตนะครับ น่าจะเป็น คุณครูหรือทหารตำรวจนะ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ น้องไอนะครับ ขอขอบคุณ ท่านรองนะครับรองโชคอนันต์นาคสงวนนี่ก็ มาตัดขอขอบคุณมากเลยนะครับ โอกาสหน้าก็เรียนเชิญใหม่นะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องศรนรินทร์ชาแนลนะครับ โอกาสหน้าครับเรียนเชิญใหม่ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะ ขอสวัสดีครับ